สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮาลงมาทุ่งนาจ้ะ มาเบิ่งลุงเป่าเลาเกี่ยวข้าวพี่น้อง เลาหามายกกระสอบข้าวซอย หาลูกชายแม่ต้อยมา ยกข้าวขึ้นรถซอยแหน่เลาว่า หลังจากพายุโมลาเบมาเนาะพี่น้อง ข้าวกะแช่น้ำ กำลังแห้งลงแหน่จ้ะ กะบ่แห้งคักดอกพี่น้อง กะยังเป็น กะไคกว่าตอนนั้นจ้ะ ตอนที่พามาเบิ่งหลี่เนาะ นี่กะพามาเกี่ยวข้าวจ้ะ เกี่ยวข้าวซุมื้อก็บ่ยากพี่น้อง หาคนบ่หลายคือแต่กี้ เฮ็ดนาก็มื้อเดียว หว่านมื้อเดียวแล้ว เกี่ยวก็เกี่ยวมื้อเดียวจ้ะ เรียบร้อย พอดีลูกชายปิดเทอมพี่น้อง ก็เลยได้มีโอกาสมาเฮ็ดเวียกซอยพ่อใหญ่เพิ่น เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันจ้ะ
ของหน้าเพิ่น
เจ้าของช่อง นี่เป็นข้าวขาย เกี่ยวเอาขึ้นรถไปขายเลย
เอาลงต่ำๆ เอาลงต่ำๆ ยกขึ้นยาก พอ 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 แหลมต่ำ
รอดบ่ละนั่นมอบเขาบ่ <laughs> เอาข่าวออกจากกันแท้เบิดพลังเลย <laughs> มันโลมแห้งพี่น้อง รถไหลบ่โพดโพดคือจังรถไหล มันข่อยไปทางนั้น
ไหลได้พอ
ปิดเทอมพอดีได้เฮ็ดเวียกนักเรียนก็ได้ ไป
ก็ตกละ
ไปขึ้นรถหกล้อต่ออีกพี่น้อง <laughs> หลายต่อ ถอยออกมา เฮ็ดหน้าสมัยใหม่นี่ง่ายแห้งซุมื้อนี่ มือเดียวแล้ว ฝนเศร้าเกี่ยวข้าวออกแล้วบ่พ่อ บ่ คือมีหม่องลาม
เออกำลังเอาลงมานี่ละ
บ่ ขายงัวส่งลูกเรียนจบเสยเนาะ
เออ เฮ้ยตัวละ
ส่งลูกเรียนจักคน
สอง
สองคน
เออ
พี่น้องอาชีพเลี้ยง
ปริญญาสอง
ปริญญาสอง
ด้วยน้องเหรอ
เรื่อยเนาะ อาชีพเลี้ยงงัวบ่ธรรมดาเด้อเหลือจักโตพอเดียวนี่
ขายงัวนี่ละ ขายมือบังได้ใดนี่ก็สองเหลืออยู่สามนี่
บ่ โอ้
ขายอยู่เรื่อยละ
เลี้ยงมาจักปีแล้วพ่อ
โอ้ยจักสิว่าจักปี เลี้ยงอยู่เรื่อยๆจักสิว่าจักปีมันถึง
แต่บักซีนเกิดพุ่นบ่
ก็พูดแล้ว
<laughs> วัคซีนก็พร้อมข่อยพี่น้องเกือบ40 ปี <laughs> พ่อได้ใส่ได้กินนอนงัวเนาะแม่เนาะ
เออ
จ้ามาซอยเพิ่นอันโยกเขา ไปให้เป่าเกี่ยวเขา
เฮ้ย
ใส่แรงงานบ่เกินหาคน <laughs> ในการถอยเขา <laughs> มันบ่ได้ยากซุมื้อนี้ สองคน หมู่เพิ่นเด้อพี่น้องเกิดปีเดียวกัน ไอเต้กับไอโฟด สาวหน้าเฮามือม่วนที่สุดกับมือขายเขานี่ล่ะอยากเป็นสาวหน้าแต่มือขายเขาเนาะแม่นอยู่บ่ <laughs> แต่ว่าเขาบ่มีราคาพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดก็ได้ครับ <laughs> มันเมื่อย <laughs> ใจเย็นๆเพราะแม่นสิได้ซุปีได้เต็ม6ล้อนี่บ่โฟดบ่เต็ม เพิ่นมีหน้า2ธง3ธงอยู่พี่น้องธงนี้เพิ่นใส่ข้าวเจ้าเบิดข้าวเจ้าดอ
ง้อกับสองทุ่มคือกัน
เป็นข้าวขาย <laughs> หน้าธงหนึ่งก็ติดกับสวนแม่ต้อยจ้ะหน้าพ่อใหญ่เป่า หน้านั้นเราใส่ข้าวเหนียวเราก็สิเกี่ยวมือจ้างคนไปเกี่ยวถ้าปีมีราคาก็ได้เงินเกือบแสนย้อนพุ่นละขายข้าวก็ได้หน้าบ่หลาย
เป่ากองบดเสียง เสียบิดนี่เจ้าแล้วหรอก
รถข้าวเปียกบ่ได้นับเลยเอาขึ้นอย่างเดียววัยรุ่นบ้านนี้บ่ได้เลาะพี่น้องเสาร์อาทิตย์มาก็เฮ็ดเวียก
โอ้ยเมื่อยเลย
เมื่อยแล้วทุกคนเลยอานนท์แฮงคักกลางคืนก็ต้องกรีดยางกลางเว้นไปเรียนหนังสือ
รถมันไปไหนบ่ล่ะ
ไปได้
รถไปรถไอ้เดียว โอ้ยบ่ปานบ่หน้าบ่เอา
บ่หาตัวซอยบ่ไปหามาหลายๆคนจังบ่เมื่อยเจ้าของ
ก็บอกอยู่ว่า
เออเอาอีกแค่2-3คนดิ <laughs> เจ้าของเบิ่งขี้ตุ่มไงพาไปเบิ่งลีข้างโคกก่อนพี่น้องลูกชายพาเบิ่งเลยล่ะว่าหั่นน้ำบกปลากะสิขอนได้บาดนี้ไตลีนี่พี่น้องมาเอาได้เป็นคุพุ่นละปลาขอนก็ได้นี่เพิ่นเฮ็ดลีเพิ่นสิเทพื้นไว้อย่างดีเด้อพี่น้องเทิงปากมันนี่มันก็สิบ่สุดนะจ๊ะก็ใหญ่ก็กว้างดีอยู่เพิ่นเฮ็ดปิ้นนี่แล้งโอ้อันก่อนอันฝนมาเพิ่นก็สิซ่อมแล้วลุงเป่าพูนยืนจับปลาอยู่พูนพี่น้องงานมีลีนี่บ่ทันได้เกี่ยวเกี่ยวงานเทิงนี่ก่อน ถ้าเขามีราคาก็ยิ้มได้เนาะจ้ะเนาะพอได้ใส่ดอกธ.ก.ส.ไผก็ได้ เดี๋ยว มีเวลาพักอยู่ดอกเพื่อเพิ่นสิเกี่ยวขึ้นมาอีก <laughs> อ้าวล่าท่านผู้ชมแน่เจ้าของซ่อง
หน้าพอกันไหมครับ
<laughs> เฮ็ดเวียกก่อนครับ
เฮ็ดเวียกกัน
<laughs>
รอติดตามครับคลิปหน้าสิเป็นคลิปหยังครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ